สู้มาตลอด
อืม
อันนี้ก็ เป็นใจให้เด้อ
ครับครับ
เป็นกำลังใจให้เพราะว่าก็สุดยอด
เป็นกำลังใจให้
ที่มา
เชิญเชิญนั่งก่อนร้อนเนาะแม่เนาะ
ร้อน
เป็นไงบ้างครับแม่มาจากไหนครับแม่
ร้อนจากฝรั่งเศส
โอ้ฝรั่งเศสโอ
จะไปเที่ยวภูเก็ตไปแล้วพังงา
้ ครับ
เกาะปังยีอะไรมาหมดแล้วเขามาท่าพนม
อื
จะกลับลาว
มจะกลับลาวมาจากฝรั่งเศสแต่อยู่ฝั่งลาวอ๋อผมเป็นรถหนองคาย
ไปกลับ น้องคายค่ะเอา
เอารถ
เข้ามา
ก็คือมาจาก
มาเยี่ย
มาต่อรถที่หนองคายเข้ามาที่ไทยใช่ไหมคะ
เข้ามาไปท่าพนมเพราะว่า
อืม
ญาติเขาอยู่ท่าพนม
ครับ อืมสวัสดีครับเมย์เพิ่งตบมือให้ผม
นะพี่หนึ่ง FC
สวัสดีค่ะ
เลยสวัสดีครั บ
อันนี้พี่เสือ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
รู้หมดนะ
รู้หมดเลย
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับครับผม
สวัสดีครับ
ใจมากมาก
ครับผม
นี่ตั้งใจมาอีหลี
สวัสดีค่ะ
อีหลีเลยโอ้
อีหลี เออ
ตั้งใจอีหลีเลย
คนนี้ตั้งใจอีหลีคนนี้นะ
คือว่าทุกมือ คนนี้ตั้งใจอีหลีกว่าสิมาได้นี่
ครับ ครับ
มีอุปสรรคเนาะ
อันนี้ อุปสรรคจนสิให้แล้ว
ครับแต่ก็มาได้เนาะแม่เนาะ
มาได้ คนก็บอกว่าจะไปทำไมมีอะไร
ไม่หลงนะ
ไม่หลงด้วย
อย่างงนอย่างนี้
ไม่หลงเลย
ค่ะ
กูรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็บอกว่าเป็นยังไงก็ขอมาก่อน
น่าจะ คิดว่าโอ๊ยมาบ้านเสียบอยมีต้นน้ำเงี้ยวค่ะ
ว้าย ไอ้นี่ยังสวยกว่าในรูปอีก
โอ้
สวยเนอะ
พี่เหน่งนี่
ขอบคุณครับครับ
อันแมนเดอร์ย่อตลอดแต่ครูนี่เป็นแบบจุดใจ
ได้รูปตัวยังไงเนาะมาที่ถ่ายรูปให้แต่ง
สุดใจเลยเด้อ
ครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
สุดใจ
ขอบคุณค่ะ แม่ถ่ายไหมคะเดี๋ยวหนูถ่ายให้
เมื่อกี้นี้เปิดประตูรถเกือบประทันกันยังแบบมาถึงแล้วก็ยังสิชิงกันวะ
ยังบ่มีเขาเอาลงอยู่
เอ อ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ค่ะ
ตื่นขึ้นมากับเบิง
ครับขอบคุณครับ
ผมบ่ได้ทำงานเลยเด้
ก็ชีวิตนี้อยู่ได้เพราะ
ที่ไหนก็ไม่ได้นี่เอ
FC นี่แหละครับแม่
อ
ครับ
ก็ขอให้เจริญเจริญเจริญ
โอ้ยคนสวยเนาะ
ครับ
เออ
ค่ะ
ดูเห็นตัวหมาหน่อยเลย
เจริญแต่ทำแต่ความดีก็มีแต่ความดีแหละ
ครับครับ
มาพี่หมุน
ใครสิว่าจังใดก็
อันนี้คนนี้มาจากอเมริกา
อันสู้กับเขาตลอด
โอ้ สวัสดีครับคุณแม่ครับผม
อาจจะนัดมาเจอกัน
อืม
ต้องสู้ตลอดแต่ว่า
ใส่มาเลย
ครับ
เอาใส่
สวยหมดเลย
ไปพูดได้คนรถเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นก็บอกว่าเออมันเรื่องราวอย่างไรบ่
จ้า
พี่เหน่งกับไม่ดีนี่
กล้องไหนเนาะกล้องไหนเนาะ
ดำละ แต่ไม่เป็นไรอยากดำ
ถ่ายรูปให้คุณแม่
กล้องฉันหลับไปวางไว้ไหนแล้ว
กล้องเจ้าบ่ฮู้นำเจ้าได้
ใส่กระเป๋าแล้ว ใส่กระเป๋าแล้วลืม
อย่าลืม
เอากล้องพวกเจ้าหั่นล่ะแล้วส่งให้ค่อยเอา
หนึ่งสอง
โอเค
สาม หนึ่งสองสามได้ค่ะ
โอเคครับ
เอจะกลับเวียงจันทน์
มื้อนี้น่ะมีที่เที่ยวอยู่สกลนครแหม
ไปอยู่เวียงจันทน์อีกเดือนนึง
จ้า
ลบออกหมดบอกว่าขอมานี่
มา2 เดือน
ครับครับ
ที่อื่น
เสีย
มีโอกาส
ฝรั่งเศสตอนนี้
ไปไหม
ครับ
ตั้งใจที่มาแต่ฝรั่งเศสนี่ตั้งใจมานี่อยู่แล้ว
หนาวหนาวนิดหน่อยไม่ได้หนาว
ครับ
เอาน้ำยังอะไร
นั่งเล่นแล้วกันโอเค
ตั้งใจอยู่แล้ว
แต่เอาจะมากินน้ำไหม
เดี๋ยวให้น้องมุกเราต้อนรับนะครับผม บริการน้ำเย็นๆครับ
เอาน้ำอะไรคะแม่ โอ้มานี่มาจาก
ดูทุกวัน ตื่นเช้ามาไปดู
ครับ
วันไหนไม่มีคลิปเอ้าไปไหนแล้วไม่เห็น
สวัสดีเด้อทางฝากถึงป้าแตนลุงพลแหละ อันนี้ ติดตามมาตลอดแล้วก็ ฮู้ว่าป้าแตนลุงพล สู้มาตลอด
อืม
อันนี้ก็ เป็นใจให้เด้อ
ครับครับ
เป็นกำลังใจให้เพราะว่าก็สุดยอด
เป็นกำลังใจให้
ที่ว่าได้ก็คือว่ามันก็บ่ง่าย
ครับ
อุปสรรคทางใดก็ขอให้ผ่านพ้นขอให้พบความสำเร็จในไวๆนี่แหละ
ครับ
สา
ครับ
คุณแม่ ท่านดูทุก
ทุกวัน
ดูทุกวันดูทุกวันทีนี้หลายๆคนก็ไม่เข้าใจว่าคุณแม่ท่านติดตามเรื่องราวอย่างนี้แม่ก็เลยว่ามันมีเหตุผลอยู่แล้วก็
ดูทุกวันดูทุกวัน เออ
คุณแม่ก็บอกว่าฝ่าฟันกับ ที่จะได้มาที่นี่ให้ได้
ใช่
คือคน
ไม่ไปที่อื่นเลยแล้วมาที่นี่ใช่ไหมแม่
ไม่ไปไม่ไป
อืม
จะบอกคนรถบอกไม่ไปจะเข้ามาที่นี่แล้วเพิ่นก็บ่รู้จักแต่เราก็อธิบายให้เพิ่นว่า
ครับ ครับ
จำปาดงที่มันไปอยู่ในดง มันบ่ได้อยู่ในดงนี่หมู่บ้านในสักคำ บ่รู้เหรออย่าเพิ่งพูดไปดูซะก่อน
ครับ ครับ
คือเราดูเรารู้
ครับ
ว่า แต่ละวันนี้เพิ่น ลุงพลกับป้าแตนนี่
อืม
ฝ่าฟันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
กว่าสิ ทำพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันบ่ง่าย
ครับ
แต่ว่า ถือว่า เพิ่นหั้นนะ โครงการของเพิ่นแต่ละ step step ไปมันดีมากๆคือทำอันนี้คือพี่หนิงทำบ้านเดี๋ยวต่อไปตรงนี้ก็เหมาะเจาะดีต่อไปนี้ก็เหมาะเจาะดีคือมันบ่ง่ายเลยตั้งบ้านแล้วจะสิเลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้นะ
ครับ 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 แน่แน่
จะย้ายจากพูนมานี่ได้ก็บ่ง่ายแต่ว่าอยู่รวมกันได้นี่ ก็ถือว่า ดีแล้วก็ สิ่งที่ผ่านมาแล้วกว่าสิอยู่ได้เป็นหมู่บ้านได้มันบ่ง่ายที่จากที่ พื้นนี่เป็นดงอยู่แล้ว เป็นลานมันแต่สมัยก่อนเนาะ
เป็นลานมันครับเป็นมัน
อันนี้มาเป็นกว่าสิเฮ็ดถนนได้กว่าสิ
ป่ามัน
หมดระบบ
นั่นแหละ
ไฟก็ไม่มีแม่
นั่นแหละเห็นแล้วไฟก็บ่มีน้ำก็บ่มี
ไฟก็มี อินเทอร์เน็ตก็
ฝ่าฟันที่เขานอนในเต็นท์ในหยังไป สมัยนั้น ถือว่าสุดยอด
ครับขอบคุณครับแม่
ระหว่างแค่1 ปี 2 ปีนี้พัฒนาได้ สุดยอด นี่ถึงมาอยากมาให้กำลังใจ
ครับ
ดีหลาย ติดไปแล้วมันก็ฝ่าฟันกับที่ว่าฟังเขาจะบ่เข้าใจ
สองสาม หนึ่งสอง สาม
เอาถ่ายน้ำกันเบิดกันได้เอาหมุน
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายด้วยทุกคน
ครับ
วันมาตั้งนี่ก็
เอาเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งกล้องเด้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ถ่าย
Thank you.
ไม่แล้ว
ไปถึงสว่างนะ
ครับมาอัปเดตนะครับผม บ้าน ออฟฟิศนะครับผมที่วันนี้ช่างทำก็ปูกระเบื้องด้านล่าง ค่อนข้างที่จะเสร็จแล้วนะครับวันนี้มีการยาแนว ด้านล่างนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยช่างเขาทำตัวนี้ด้วย คานตัวนี้นะครับผม บอกพี่ช่างว่า จริงๆแล้วแกบอกว่าทำแค่คานนี้ก็พอแล้วแต่ผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยให้แกทำ เสาค้ำอีกรอบหนึ่งครับตรงนี้นะครับเพราะว่ากลัวว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็โอเคละมั่นคงแข็งแรงครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ ปูเสร็จแล้วนะครับผมเหลือ ยาแนว อันนี้ที่เป็นประมาณนี้เพราะว่ากระเบื้องหมดนะครับก็เลย ได้ใช้อีกลายหนึ่งเข้ามาแทน นี่ อุ๊ย นี่ เรียบร้อยนะครับผมปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยาแนว ก็น่าจะเสร็จแล้ววันนี้ปูกระเบื้อง ให้ดูด้านข้างตอนกลางวันครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นรูปด้านข้างเฉียงมุมๆหน่อยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อคืนให้ FC ได้เห็นภาพตอนกลางคืน ก็หลายคนก็ ชอบนะครับผมก็ดีใจนะครับที่มี FC ชอบ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ทรงไม่ใหญ่ครับทรงเตี้ยๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ติดแอร์ด้านใน ตรงนี้เนี่ยถ้ามองไปฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นพ่อปู่จำลองนะครับ พ่อปู่จำลอง แล้วก็ไปทางนั้นนะครับผมก็จะเป็นพ่อปู่ปาริจิตนะครับ นี่ นะ ตัวใหญ่ไหมครับแม่
ตัวนิดเดียว
นิดเดียว โอ้
<laughs>
คุณแม่มาจากไหนครับ
อุตรดิตถ์
โอ้อุตรดิตถ์
มาไกลมาไกล
ครับ
ค่อนข้างเหนือ
ครั้ง
ค่อนข้างทางเหนือ
<laughs> ครับวันนี้มาขอพรเหรอ
จะมาหาลุงพลกันหน่อย
อ๋อลุงพล
สวัสดีจ้า
ไปเรียนกาแฟ
ไม่ได้ทำกาแฟเอ้ยน้ำเพย ไปไหนล่ะให้ถ่ายรูปให้น้องกับน้องเมย์หน่อย เออก็ตัวไม่ใหญ่เนี่ยในยูทูบมันตัวใหญ่กันยิ่งแม่พีด้วยตัวก็
ในกล้องก็ใหญ่ครับผม ตัวจริงจะเล็ก
เอาถ่ายหน่อยน้องน้อย
ๆเกิดอะไรขึ้นครับผม พี่จิมมี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็พวกเรากำลังดีใจที่ช่องใหญ่กลับบ้านครับ
โอ้โห พี่จิมมี่จะกลับบ้านแล้ว ลาแล้วพี่จิมมี่
ลาแล้วจำปาดง
ก็เลยมาร่วมส่งกับพี่เน่ง
มาร่วมส่ง
มาส่งนะคะ บอกว่าอย่าเพิ่งกลับมานะคะ จะพานิกกี้ไปหาหมอ
อ๋อพานิกกี้ไปหาหมอนะครับผม อ๋อที่จมูก
ตรงมุ
ก็ต้องไปตรวจดู
อ๋อ
นิกกี้หายเร็วๆนะ นิกกี้
ทุกคนให้กำลังใจมากเลย
หายแล้วก็มา
ถ้า
มะเร็ง
โรงพยาบาลที่ไหนพี่จิมมี่
โรงพยาบาล
มุกเลยเหรอ
มุก
ตรงนี้ก็มีนะ ตรงบ้านม่วง อ๋อมีประวัติอยู่
เขาเข้าประจำอยู่นู่นเขาจะสนิท
อ๋อ
หายเร็วๆเด้อจะกลับมาจะปาดงอีก
อันที่เห็นผลไม้นี่ไม่ใช่อะไรนะครับไปให้ยายอุ่นนะครับ
โอ้ยเขาไม่เห็นอะไร
ผลไม้ให้ยายอุ่น
โอ้ย
ผ่านไปพอดีเนาะ
ผ่าน
ไปแล้วไม่ต้องมาอีกนะ
เอ้า พ่อฟื้นบอก พ่อฟื้นบอกว่าไปแล้วอย่าไม่ต้องมา
ผิดแล้วลูกผิดแล้วนี่
ไปแล้วไม่ต้องมา
เมื่อเสื้อเหน็บในนี่มีปัญหาเลยแต่เช้าเลยนี่
อ๋อจิมมี่เออไม่ใช่จิมมี่นิกกี้
จิมนี่
นิกกี้ป่วยนะนิกกี้ป่วยโอเคเดี๋ยวคงไปช่วงหนึ่งสักพักหนึ่ง
อาการเขาก็ไม่ได้แสดงอาการมาก แต่ว่าเขาเป็นแบบมันจะหยดออกมาจริงๆ
เลือดเต็ม
โอเค
ก็เผื่อว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเรารีบไปตรวจ
รีบไปตรวจเนาะ
ถ้ามันเป็นระยะสุดท้ายแล้วมันจะยาก
เลือดไหลออกตรง
คือตอนนี้เขาชอบ ช่วงนี้เขาชอบ เข้าไปนอนในแอร์นะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว เห็นไหมแต่ก่อนเขาวิ่งเนาะ
ใช่ใช่
ถ้ามีเสียงร้องว่ามันวิ่ง วิ่งยาวเลย
ตอนนี้เหมือนน้องจะร้อง
เขาไม่สบาย
ลุงว่า7 ปีแล้วบอก7 ปี
7 ปีก็แก่แล้ว6 ปีก็แก่
ปีนี้เข้าปีที่6 ปีก็บ๊ายบายนะครับ
เกือบ40 ปีของ
โอเค
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณพี่จิมมี่มาก
ไม่ต้องลงมา
ถ่ายเสร็จยังนิกกี้จะลง
แล้วตกลง
โอ้โห นี่มันเป็นห้องนอนสี่แสบนี่เองเอาเปิดพัดลมให้หน่อย เปิดพัดลมให้หน่อยจะได้นอนสบาย อันนี้
โอ้โหอยู่กันครบเลย
นี่
อะไรพี่ป้าสมรน้องมุกได้200
จ้า
เอาตังค์ให้น้องมุกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ได้คลิปน้องมุก คลิปน้องนุกปังคลิปหนึ่ง2,000 กว่า
โอ้2,000แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้านี่เหรอ
ของเมื่อวานมั้ง
โอ้
ของเมื่อวาน2,000 กว่าดีใจเลย
ดีใจมากเลย
ใช่ค่ะ โอ้ได้คลิปน้องมุก2,000 กว่าไม่ใช่ธรรมดานะคะ
อะไรนะเมย์
กลายเป็นว่าเปิดพัดลมให้น้องหมานอนเล่น
เมย์เมื่อกี้นะพี่ไปซื้อ ตับปิ้ง แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ถามว่าเอ้าแล้วน้องผู้หญิงไม่มาเหรอคะ พี่ก็เลยว่าน้องผู้หญิงเนี่ย เขาติดธุระ
วันนี้เมย์มาสั่งโอวัลตินเย็นกับน้องมุกนะคะ แต่ของสูตรเมย์เนี่ยจะไม่เหมือนพ่อฟื้น คือเมย์อยากได้หวานปกติธรรมดาไปทางหวานน้อย ส่วนพ่อฟื้นจะเป็นหวานมาก
เมนูโอวัลตินเราเนี่ยทำไมมันไม่มีในรายการอ่ะ
มันเป็นเมนูเหมือนทำทานเองด้วยค่ะ
เมนูลับ
เมนูลับ
มีอย่างนี้ด้วย เมนูนี้ไม่ขาย เจ้าของร้านสั่งคนเดียว
ไม่ขายนะคะถ้าไม่ถาม
ถ้าไม่ถามก็ไม่ได้ขาย
ของพ่อฟื้นหนูใส่เลยเพราะว่า แก้วว่าคอหวานแบบหวานมาก
มุกไม่อยู่นี่พี่เสือกับป้าสมอคงเหงาเนาะ
อะไรนะเมย์
มุกไม่อยู่นี่พี่เสือกับป้าสมอคงเหงาเนาะอยู่ร้านใกล้กันไง
พี่เสือนี่บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้นี่ ยอมรับด้วยว่าเกาะน้องเต็มๆนะช่วงนี้ <laughs> พี่เสือ
ถ้าเพื่อนสองคนไม่อยู่หนูก็จะเหงาเหมือนกันจะไม่ได้ยินเสียงใครไง
ก็จะคิดถึงป้าสมรกับพี่เสือ ตอนนี้ก็ มุกคิดว่ามุกทำมาเนี่ยประมาณกี่แก้วแล้วในชีวิตเนี่ย
ตั้งแต่ทำน้ำ
ตั้งแต่ทำน้ำมา
โอ้ก็เยอะอยู่นะคะ ทำงานนั้นก็เกือบ2 ปี
2 ปี น้ำอะไรที่ทำยากที่สุด แบบว่าเมนูนี้มาต้องแบบว่า มาอีกแล้วเมนูนี้ มีไหม
มีค่ะถ้าเป็นแบบพวกกาแฟร้อนก็จะเป็นกาแฟดริป
กาแฟดริป
ใช่ มันต้องใช้เวลาด้วย
กาแฟดริป กาแฟดริปนี่มันเป็นยังไง
มันจะเป็นแบบ เหมือนเราเอา กาแฟนะคะมาบดใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเราต้องทำแบบวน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 รอบอันนั้นใช่ไหมคะแล้วก็หยุดเราต้องชั่งด้วยนะต้องชั่งน้ำด้วยว่ามันได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
น้ำก็ต้องชั่งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็หยุดพักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาวนวนวนอีกแล้วให้มันได้น้ำเท่านี้แล้วก็รอบที่3ก็คือวนแล้วก็จบ ใช่
ราคาต้องแพงใช่ไหม
แก้วละ100ค่ะ
แก้วละ100
ใช่
กาแฟแก้วละ100
กาแฟดี
น้องมุกทำมาแล้วนะครับผมโอ้ นี่นะครับ โอวัลติน อ๋อเราได้ถุงมาใหม่แล้ว
<laughs> สีเหลือง
แล้วเมนูอะไรที่ง่ายที่สุด รู้สึกว่าโอ้โหเมนูนี้ง่ายแล้วก็เร็ว
ก็จะเป็นแบบ พวกนมสดพวกชาค่ะ
แต่ที่ว่าเก๊กฮวยนี่น่าจะยากง่ายสุดแล้วเนาะ เทธรรมดา
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ลองชิมดูดิ
ชิมค่ะ
เดี๋ยวจะลอง
มันหวานมันจืดมันยังไง
อ้าวมีเมนูอะไรเกิดขึ้นที่ร้านมุกเมเดย์
โอเค
โอเคเนาะ
ถ้าไม่
อันนี้มัน
กินได้หมดแหละถ้าไม่หวานปี๊ดอะไรอย่างเงี้ย โอวัลตินเย็นค่ะพี่เสือเป็นเมนูลับที่ไม่มีในป้าย
ไม่ในป้ายเราจะไม่มีพี่เสือดู
จะลองทำโกโก้
นั่น มีเมนูใหม่ที่ยังไม่มีอยู่ในป้ายนะก็คือ นะโอวัลตินเย็นนะฮะแล้วก็จะมีโกโก้อีกหนึ่งเมนู
เป็นแบบตายี่ห้อของอะไรนะ ของ ทิวลิปหรือเปล่า
อันนี้พี่ไปซื้อจากร้านขายแก้วเขามีพี่ก็เลยลองเอามาให้หมุกลองกินกันเองนี่แหละ
ถ้าเราเปิดออกมามันจะอันนี้
มีการเปิดเราเขามีเทคนิค จ้องเลย
จ้องคือมันจะพุ่งใส่หน้าหนูหรือเปล่า วันไหน
วันนี้พี่เมย์บอกจะเอาถุงไปเก็บไงแล้วพี่เมย์ก็เก็บมาแล้วก็บอกว่าให้มันลืมต้นก่อนค่อยกิน
อ๋อไม่ยอมคิดนะ
ทีนี้พี่เสือก็บอกว่าใช่บอสมันลูกใหญ่เกินไป
นะสรุปแล้วนะทุกคนมายงคิดเมื่อเช้า
มาจาก FC ค่ะ
มาจาก FC นะไม่ใช่ต้นนี้นะฮะคือต้นนี้ลูกมันจะน้อยนะทุกคนนะ
เมย์จะตั้งชื่อว่าต้นสยองอยู่
ต้นสยองทำไมต้นสยอง
ต้นสยองเพราะทุกคนไปจองแบบวิธีสยองมาก
ผงก็ว่าสีมันแบบเข้มข้นมาก